สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ลุงเอกสิพาไปเบิ่งนะครับ ร้านลุงเอกขนมห่อละ20มีหยังแหน่นะครับ มาลุ้นนำกันครับพี่น้อง นี่อันดับแรกเลยครับ เลย์กระปุกนะครับ มี3รสชาตินะครับ สีเขียวสี นี่ออกส้มๆครับนี่แล้วก็ สีแดงนะครับ เด็กน้อยมักแฮงนะครับ เพราะว่าเด็กที่ชอบเพราะอะไรนะครับ เอากระปุกนำไปใส่ดินสอปากกาใส่สมุดอิหยังก็ได้ใส่ปากกาดินสอนะครับ เนี่ย ซื้อไปแล้วนะครับ กินหมดเนี่ยประโยชน์ยังใช้ได้นะครับ อันนี้ก็ยัง เลตะวันนะครับ ชีโต๊ดนะครับ ไก่ย่างนะครับ ขนมไก่ย่าง ขนมไก่ย่างจะมีน้ำจิ้มพร้อม ยูนิไดโนนะครับ ขนมรูปไดโนเสาร์นะครับ เด็กน้อยก็มักคือกันก็จะเป็นเล่นะครับ เล่เหลืองตะวันเหลืองชมพูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเล่คือกันนะครับ อันนี้ไก่ย่างมีน้ำจิ้มพร้อม แถวที่สองมีหยังแหน่ จักเล่หยังแหน่บ่ครับ เล่ต้มยำมันกุ้งบ่ครับเลย โอ้ยขนมเล่หลากหลายรสชาติครับพี่น้อง นี่ตัวนี้ที่ขาดบ่ได้เลยนะครับ โดโซะนะครับ อันนี้เม็ดทานตะวัน แต่ก่อนลุงเอกเคยกินนี่เม็ดทานตะวันซองละบาทนะครับ หลังจากนั้นมาพัฒนามาเป็นซองละ5 บาท ทุกมื้อนี้เป็นซองละ20ก็มีขายนะครับ คนก็ยังซื้อกินคือเก่านะครับ สุดยอดดีๆนะครับ แล้วเขาก็พัฒนานี่ครับเป็นรสมะพร้าวด้วยนะครับ หอมคือมะพร้าวเลยครับพี่น้อง เวลาเปิดขวดกันมานี่ก็ขนมเล่คือเก่าครับ ข้างใต้นี่ก็จะมีแปลกๆใหม่ๆในอยู่ครับ นี่ ตำนานของขนมเลยครับ โกแก่ เกิดมาก็จำได้เลยนะครับ โกแก่ในลุงเอก บริษัทโกแก่นี่น่าจะบ่ต่ำกว่า40 ปีนะครับ คิดว่า นอกนั้นก็จะเป็นตะวันคือเก่าครับ เด็กน้อยมักขนมตะวัน ล่างสุดนี่ครับแหม่ นี่เลยขนมที่มีน้ำจิ้มนะครับ แจ็ค เด็กน้อยเป็นจังไดจังมักแฮงนะครับ ขนมที่มีน้ำจิ้ม อันนี้ก็จะเป็นพวกเล่คือกันครับ เล่โปแม็กโนนนอันสุดท้ายหมูเขียวๆนะครับเป็นท้ายเบิ่ง นี่ อันนี้ไดโนปาร์คนะครับ ขนมรูปไดโนเสาร์คือกันครับ เด็กน้อยก็มักคือกัน นะครับ เดี๋ยวละก็มีประมาณนี้แหละครับพี่น้องขนมร้านลุงเอก เด็กน้อยมักกินไปครับเลือกตัวใดก็มักกิน แต่ก่อนลุงเอกขายขนมนี่ ตอนอายุ7-8 ขวบนี่บ่มีหรอกครับห่อละ5 บาทสิได้กินนะครับ ส่วนใหญ่ก็สิเป็นห่อละบาทห่อละบาทนี่แหละครับ เต็มที่ก็2 บาท ขนาดไอติมนะครับ ยังไม้ละบาทเลยครับ พี่น้อง ไอติมก็ยังไม้ละบาทถือว่า ยุคสมัยนั้นเงินมีค่าแฮงนะครับ1 บาทก็มีค่านะครับ ยุค30 ปีที่แล้ว30ตีไปจาก35 ปีที่แล้วนะครับ ขนาดน้ำแข็งใสเนี่ยเขาถูไปถูมานี่ก็ บาทหนึ่งเนี่ยก็ต้องต่อคิวซื้อเลยครับพี่น้องคันมาขายอยุงเรียนนะเด็กน้อยหุ่มเลยนะครับรถน้ำแข็งใสบางทีน้ำแข็งใสเบิดก่อนนี่ก็ กลืนน้ำลายนะครับ ขอแบ่งกินกับหมู่ก็มีนะครับ พี่น้อง ยุคสมัยนี้นะครับ ของกินของอยากโอ้โหให้แต่มีเงินซื้อครับ คันบ่มีเงินซื้อนี่ก็อยู่ยากนะครับ พี่น้อง ไปไสต้องมีเงินนะครับ คันบ่มีเงินติดถุงผ้านี่ก็ไปบ่ได้หรอกครับคลิปนี้เอาไว้ในแค่นี้ก่อนครับรักนะจุ๊บ